นี่ครับบานพับนะครับ แรงไม่ได้นะครับของเขาหักแล้วด้วย ด้านในเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวต้นเดี๋ยวค่อยดูตอนแกะนะครับ นะครับอ่ะสปายตัวนี้นะครับ อันนี้ขึ้นกระแสแบบนี้คือเขาชาร์จแบตด้วยนะครับ กดเปิดเครื่อง นะครับ เปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพ นะครับ เห็นไหมครับไม่ขึ้นภาพ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊กของคุณมินตรา นะครับเป็นโน้ตบุ๊ก Acer อาการคือเปิดติด ไม่ขึ้นภาพ กับบานพับแตกนะครับสองกรณีเป็น ACER NITRO ห้า แต่เป็นโมเดลอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับพร้อมๆกันนะครับคุณมินตราและท่านผู้ชม โอเคนะครับเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ บานพับของคุณมินตราแตกนะครับนี่ บานพับออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า อ่า นี่พับไม่ได้นะครับจออาจจะโค้งๆนะครับผมยังไม่พับนะ โอเคเราลองเปิดดูกันก่อนก็ได้ครับแต่ขั้นตอนแรกเริ่มก็คือต้องดูโมเดลกันก่อน อ่ะ วิธีการดูโมเดลดูด้านหลังเครื่องเลยครับของคุณมินตราตำแหน่งตรงนี้นะครับปลายนิ้วโป้งผมเลย เป็น ACER NITRO ห้า เอ เอ็น ห้าหนึ่งห้า ห้าสอง นะครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าสอง โอเคนะครับ นี่ครับบานพับนะครับ แรงไม่ได้นะครับของเขาหักแล้วด้วย ด้านในเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวต้นเดี๋ยวค่อยดูตอนแกะนะครับ โอเคผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับอ่า supply ตัวนี้นะครับ อันนี้ขึ้นกระแสแบบนี้คือเขาชาร์จแบตด้วยนะครับ กดเปิดเครื่อง นะครับ เปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพ นะครับ เห็นไหมครับไม่ขึ้นภาพ โอเคไม่ขึ้นภาพไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา อ่า ไปแกะเครื่องกันนะครับซ่อมบานพับและก็ดูว่าทำไมถึงไม่ขึ้นภาพเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับคุณมินตาและท่านผู้ชม คุณพี่มินตาและท่านผู้ชมนะครับ อ่าเบื้องต้นผมได้เปิดฝาเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ กันช็อตนะครับ โอเคทีนี้มาดูกันผมเปิดฝาเครื่องแล้วยังไม่หมดนะครับแต่ว่าเปิดให้ดูก่อนนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่บานพับแตกก็ฝุ่นนะครับเข้าไปอัด นี่เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้ดูด้านบน ด้านบนผมพับฝาไม่ได้นะครับก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันอย่างนี้นะครับ เยอะมากแล้วก็ ด้านนี้ นะครับ บานพับ ฝาล่างเยอะมากโอเคเดี๋ยวผมจะแกะต่อนะครับแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดให้กันครับ อ่าโอเคนะครับคุณมินตรานะครับผมถอดออกมาแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ที่จอนี้จะมีคราบดินเยอะมากครับ มดน่าจะมดเข้านะครับที่มีคราบดินแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ทีนี้ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับบานพับแตกไปแล้ว แตกไปแล้วนะครับผมเอาออกนะ อ่าเพื่อนๆจะถามนะครับว่าทำไมรุ่นนี้ชอบแตกนี่ครับเพื่อนๆดู ฝุ่นยังติดคาอยู่เลยนะครับแล้วน็อตนี้เข้าไปสึกนี้ เนี่ยครับพับไม่ได้เลยครับ อ่ะและอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวดูอีกครั้งเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดนะครับ นี่ครับแต่ผมยังถอดไม่หมดนะครับเมนบอร์ด เดี๋ยวผมจะลองซ่อมบานพับเพราะกระแสน่าจะขึ้นภาพใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดพัดลมแล้วก็บอร์ดให้ก่อน แต่เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าซ่อมบานพับเสร็จแล้ว ยังไงก็ จะขึ้นภาพไหมนะครับ ในส่วน body ด้านล่างก็เหมือนเดิมนะครับผมจะดูให้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับโอเค เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับคุณพี่มินตราผมทำความสะอาดได้แล้วนะครับอันนี้ออกได้แค่นี้นะครับ ก็ก็ไม่ว่ากันกับด้านหลังนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ไม่รู้จอจะใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่เมนบอร์ดนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับคุณพี่ เดี๋ยวมาดูเอ่อ คู่นึงนะ ขออนุญาตวางจอไกลๆนะเดี๋ยวจะหล่นแตกโอ้ นี่ ได้ครับ อ่านี่ครับบานพับเดี๋ยวผมจะประกอบอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อ่านี้ก่อนนะครับทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมบานพับก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาซ่อม อ่า อ่าเมนบอร์ดนะครับถ้าซ่อมบานพับใส่จอแล้วไม่มีปัญหาก็จบกันนะครับได้เลยนี่ครับอันนี้ผมทำความสะอาดได้แล้วเดี๋ยวจะซ่อมบานพับในจุดนี้ อันนี้ครับ ซ่อมบานพับกันก่อนและ บานพับอ่า body ด้านล่างแบตเตอรี่ขอโทษนะครับโอ้ใช่โอเคครับผมก็ทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อย สะอาดเลยนะครับคุณพี่มินตราโอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมบานพับก่อน เนี่ยครับการซ่อมบานพับมันก็ต้องรื้อประมาณนี้ครับรื้อทั้งเครื่องนะ อาจจะไม่ไม่ใช่บานพับอย่างเดียวนะครับของคุณพี่อาจจะเป็นที่เมนบอร์ดด้วยก็ไม่แน่นะครับแต่เดี๋ยวเราลองซ่อมบานพับให้เสร็จก่อนเอาทีละช็อต เดี๋ยวถ้าซ่อมบานพับใส่จอแล้วโอเคไม่ขึ้นภาพแล้วเราค่อยมา ซ่อมเมนบอร์ดกันอีกทีนึงครับผม คุณพี่มินตรานะครับและท่านผู้ชมผมได้ซ่อมบานพับก่อนแล้วนะครับนี่แต่ผมยังไม่ใส่เข้าไปก่อนนะครับผมไม่ได้ใส่ขอบขอบนอกก่อนนี่ดูครับบานพับพับได้แล้วนะครับไม่ไม่แข็งแล้วนะครับ ผมยังใส่จอไม่แน่นนะครับผมจะ test ก่อนว่าใช้งานได้ไหมด้านล่างผมก็ถอดแล้วนะครับ ผมถอดแบตเตอรี่ออกก่อนแล้วก็ตัวเก็บข้อมูลนะครับแต่ผมจะ วางซีโคลนให้คุณพี่เขาใหม่ด้วย อ่าโอเคผมจะลองเปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ จ่ายไฟโอเคใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่า เปิดเครื่องนะครับ กระแส step มาแบบขึ้นภาพนะครับหนึ่งขึ้นภาพ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ นี่เห็นไหมครับแต่ไม่มีภาพ ไม่มีภาพเดี๋ยวผมยังไม่ซ่อมบอร์ดนะครับขออนุญาตปิดก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบ ยู เอส บี tester เข้าไปนะครับว่า ยู เอส บี tester ลองไหม reset ไหม โอเค เสียบ supply นะครับ ไปกด on เครื่อง ยู เอส บี tester ลองนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานต่อไปว่า อ่ามีกรณีถ้า ยู เอส บี tester ลองแล้วไม่ขึ้นภาพกรณีที่หนึ่งอาจจะสายแพเสียนะครับหรือหน้าจอเสียแต่เราจะลองที่อ่า จอก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองจอในร้านมีมีมีจอเลยนะครับมีจอเปลี่ยนเลย โอเค ครับ ดึงออกมานะครับผมจะถอดสายแพตำแหน่งนี้นะครับโอเคปุ๊บ อ่ะขออนุญาตหยิบจอก่อนนะครับ จอของคุณพี่เขามีมดเข้าด้วยครับแต่ผมสันนิษฐานว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับมดน่าจะเกี่ยวกับบานพับดัน ดันจอแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าจอเสียนะครับ โอเค เราใส่จอกัน เอ่อ โอเค รุ่นนี้เป็นจอ อ่าสามสิบพินครับ ไอ พี เอส Slim นะครับโอเคผมจะใส่เพื่อ test ก่อนนะครับยังยังไม่ อ่า ขออนุญาตผมวาง จอเดท ดอทนะครับดอทเดทโอเคไม่เป็นไรครับเอียงก็ไม่เป็นไร ให้มีภาพก่อน โอเคเสียบเข้าไป จ่ายไฟจาก supply ตัวเดิมนะครับ กดเปิดเครื่อง จอแว็บมาแล้วนะครับ นี่ครับจอเสียด้วย ใส่ที่จอเสียนะครับ อาจจะมาสายที่หนึ่งก็คือมีมดเข้านะครับหลังจอ หลังจอนี่นะครับ นี่ครับ สายที่สองก็คือ บานพับจอตรงนี้นะครับน่าจะไปโดนกระแทกโดนบานพับ ก็เลยจนได้ทำให้จอเสียไปเลย โอเคนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนจอนะครับ อ่าแล้วคุณพี่ อ่าเดี๋ยวผมซ่อมบานพับแล้วเดี๋ยวผมใส่จอใหม่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวประกอบ แล้วเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดวางซีโคลนด้านล่างให้ที่ซิงค์ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่ครับ ของซิงค์ ซี พี ยู อะไรนะครับผมก็เลยทำความสะอาดพัดลมให้แล้วเลยแต่ว่าต้องวางซีโคลนตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ ลอง test กัน ซึ่งอ่าคุณพี่เขาบอกว่า อ่าเครื่องคุณพี่ช้าใช้เป็น อ่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดาผมก็เลยแนะนำให้ใส่เป็น NVMe นะครับอันนี้ครับ NVMe ใส่ในช่องตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ Set up โอ เอส จะทำความสะอาดแล้วก็ประกอบนะครับแล้วก็ เปลี่ยน NVMe เข้าไปแล้วก็ Set up โอ เอส กันครับไปทำกันเลย คุณพี่มินตานะครับและท่านผู้ชมผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นี้ผมใส่ เอ็ม ทู เข้าไปยังไม่ได้ใส่ตัวจบข้อมูล อ่ะเดี๋ยวดูบานพับกันก่อนนะครับนี่ครับ โอเคนะครับพับได้ปกติไม่แตกแล้วนะครับนี่ อ่ะผมจะเปิดเครื่องแล้วกันนี้ผมเสียบอ่า แบตเตอรี่เข้าไปด้วยแล้วครับ นะครับยังไม่ออนนะครับแบตเตอรี่ชาร์จนะ กดเปิดเครื่องนะครับ อ่านี่ครับภาพมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มี โอ เอส เพราะว่า โอ เอส จะอยู่ใน NVMe นะครับเดี๋ยวผมจะ set up โอ เอส ให้เสร็จก่อน แล้วมาดูกันว่าอ่าแล้วผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดว่าคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหมไมค์เว็บแคมใช้ได้ปกติไหม touchpad ปกติไหมนะครับเดี๋ยวเราไป set up โอ เอส กันก่อนนะครับและ อ่า Setup โอ เอส แล้วก็ <coughs> มาเช็คกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัวเก็บข้อมูลลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่กลับอีกทีหนึ่งลูกนี้ของของคุณพี่เขาโดนมดด้วย มดเข้าแต่เราจะพ่วงเข้าไปนะครับ ผมดูแล้วพ่วงได้นะครับ พ่วงเป็นตัวเก็บข้อมูลสำรองนะครับ แต่ โอ เอส ก็คือจะรันจาก NVMe ตัวนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป Setup โอ เอส ให้เสร็จก่อนแล้วมาดูกันนะ โอเคนะครับ คุณพี่มินตรา ผมได้ Setup โอ เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเบ็ดเสร็จทุกอย่าง ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ เปิดเครื่องกันเลย ตอนนี้ใช้บูตจาก อ่า NVMe นะครับ แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมอยู่ด้วยนะครับ บูตแล้วนะครับ บานพับก็ซ่อมให้ใหม่ จอเปลี่ยนใหม่นะครับ เพิ่ม เอส เอส ดี เข้าไป แล้วก็ทำความสะอาดด้านในให้ เดี๋ยวด้านนอกผมจะทำให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ บูตเร็วมากนะครับ อ่ะ มาดูกัน My Computer Drive C ก็คือ NVMe นะครับ boot Win boot Windows พูดผิดเรื่อยนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ไดดีก็คือไดซีเก่า ผมได้เก็บข้อมูลออกจากไดไดซีเก่า แต่อาจจะหมดหรือไม่หมดผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็เลยไปโยกมาไว้ในไดไดดีเก่า นะครับ ก็เป็นไดไดดีไดอีนะครับไดดีก็มีงานเก็บของคุณพี่นะครับ อ่าผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้เขียนว่าเก็บงานนะครับ งานเดสก์ท็อปเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่อยู่เลยนะครับ อ่า คือฮาร์ดดิสก์ลูกเก่า มันเป็นจานหมุนครับ มัน ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อวินาทีก็เลยช้า โอเคนะครับ ใช้งานได้ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นจอเก่าของคุณพี่นะครับ เราได้เปลี่ยนจอให้แล้ว แล้วก็อันนี้คือ NVMe นะครับ โอเค คุณพี่มินตาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมด คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม อ่า เว็บแคมไมค์อะไรได้ปกติให้ touchpad นะครับ ลำโพงดังดีไหมแตกไหมนะครับ ได้นะครับ คุณพี่มินตราครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพี่มินตราที่ไว้วางใจให้ผมดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่ และผม เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อมได้อาการเบื้องต้นเสียประมาณไหนยินดีให้คำปรึกษานะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ